คำถามต่อมานะคะ พ่นกันสนิมเก็บเสียงคืออะไรคะ
คือมันก็เอา product สองตัวอ่าเป็นการพ่นกันสนิมเพื่อเก็บเสียงไปในตัวด้วย สอง วัตถุประสงค์ในหนึ่งเดียว อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งตอนแรกนะ อันนี้ออกแนวเล่าประวัติให้ฟังกันแล้วกัน คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มจาก Armor กับ Sika เรามาเรียกว่า X กันนะ featuring กันนะอ่า ในการทำโปรเจกต์บางอย่างด้วยกัน เดิมเนี่ยก็ทำลักษณะพ่นกันสนิมทั่วไปนี่แหละ แต่ข้อดีของพ่นกันสนิมของ Sika ตัว หกสองศูนย์เนี่ยข้อดีก็คือว่ามันเวลามันเซตตัวแล้วมันเป็นของแข็ง มันก็ทนแรงกระแทกได้ดี อันนี้เราก็ชอบแล้วแหละ แต่ต่อมาในทาง Sika เองโดยคุณน้องเนาะเขาก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเอามานำเสนอว่า เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยน่าเอามาใช้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมได้บ้าง ซึ่งพอถามข้อมูลจากคุณน้องของ Sika แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นใช้ใต้ท้องรถของรถยุโรปต่างๆในโรงงานประกอบในการสเปรย์เพื่อเก็บเสียงโดยตรง แล้วก็เอ้ยอย่างนี้ก็น่าสนใจสิวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอา product ตัวเนี้ยมาเชื่อมกันเอามาพ่วงกันเนาะก็เลยออกเป็นสูตรในการทำพ่นกันสนิมเก็บเสียงโดยความร่วมมือระหว่าง Sika กับ Armor ซึ่งหน้าที่ก็แบ่งกันเนาะคือทาง Sika เนี่ยเขาก็วิจัย product มาให้เราแหละ ส่วนเราก็เราเน้นงานเป็นช่างฝีมืออยู่แล้วเราก็เลยเน้นวิจัยทางด้าน ว่าทำตรงไหนทำยังไงมันถึงจะเหมาะสม ก็เลยออกเป็นโปรแกรมบริการในการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงสรุปก็คือว่าใช้สอง Product Product แรกใช้เป็นการสเปรย์เพื่อเก็บเสียงโดยตรงของ Sika เหมือนกัน อันที่ สอง ก็คือการเมื่อทำสเปรย์เก็บเสียงเสร็จแล้วเราก็เอาตัวสเปรย์พ่นกันสนิมเนี่ยทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะพ่นกันสนิมเนี่ยมันก็เป็นสูตรดำด้านนะมันก็ทำความสะอาดง่ายเพราะมันมีระบบ self cleaning effect ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือคำตอบ